สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจสอง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวการสวมใส่เจ้าตัวรองเท้านะครับ ที่รีวิวในข้อมูลไปให้เห็นกันแบบชัดๆแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวคู่นี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะทิ้ง อ่าลิงก์ รีวิวรองเท้าคู่นี้ไว้ให้นะครับท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวรอ ดูสวมใส่คู่นี้ตอนนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยไปดูกันแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะรีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรับชมในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ ฝากกด ติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยกันแล้วกันนะครับ เวลามีรีวิวรองเท้าคู่ไหนใหม่ๆนะครับ ก็ได้จะมีการมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับว่า วันนี้ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองมีรีวิวลงรองเท้าคู่นี้นะอ่าแล้วก็จะได้มาติดตามข้อมูลมารับชมกันก่อนใครๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ หรือว่าน้องๆหนูๆเพื่อนๆคนไหนอยากจะสั่งซื้อรองเท้ารุ่นไหนที่มีขายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ มีอยู่สอง Facebook นะครับ รองเท้าฟุตบอลกันเอง ทักข้อความหรือ inbox มาหาได้เลยนะครับ ดูภาพในอัลบั้มได้เลยนะครับ หรือว่าใน ในเพจนะครับ มีรูปภาพรองเท้าหลายๆรุ่นนะครับ เลือกดู เลือกสอบถามได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้จะมาสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สีขาวดำตัวนี้ซึ่งเป็นรองเท้าที่ ผมบอกได้เลยว่าสวยงามแล้วควรค่าแก่การสะสมไว้มากๆนะครับ นั่นก็คือรองเท้ารุ่น Nike Phantom Venom เอฟ จี Elite นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นงาน Top Mirror นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ เป็นสีที่ พี่ตังนะครับ สารัชอยู่เย็นนะครับ กองกลางของ บี จี นะครับ ยังสวมใส่อยู่สำหรับเจ้าตัวรองเท้าสีนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นสีรองเท้าของคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งของ Nike นะครับ ก็คือคอลเลกชัน DNA Pack นะครับ ซึ่งเป็นการนำเอารองเท้า รุ่น สีสันของตัวรองเท้า รุ่นเดิมรุ่นเก่าที่ Nike เคยทำมานะครับ มา ทำสีใหม่นะครับ บนตัวรองเท้ารุ่นใหม่ที่มีกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้รองเท้ารุ่นนี้ของจริงนะของจริงรุ่นนี้นะครับ อ่า Nike Phantom Venom ตอนนี้ Nike เลิกทำเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่พี่ตังสาระอยู่เย็นก็ยังสวมใส่เจ้าสีนี้รุ่นนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ อ่า ไม่ได้ผลิตอยู่ในสายการผลิตตอนนี้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ทางร้านก็ยังมีจำหน่ายมีขายอยู่สำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีนี้หรือว่าสีอื่นๆนะครับ ก็ยังมีอยู่ ตอนนี้จะมาสวมใส่ให้ดูกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มันเป็นรองเท้าที่ อ่า ทำขึ้นมานะครับ ต้นแบบของมันจะเป็นรองเท้า Nike ที เก้าสิบ นะครับ ที เก้าสิบ นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ สีเปิดตัวสีแรกนะครับ ตอนนี้ Nike ก็เอาเจ้าสีของรองเท้าคู่นั้นมาอยู่บนตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสวมใส่ให้ดูกันนะครับ น้องๆหนูๆหลายๆคนถามกันเข้ามาว่ารองเท้าคู่นี้มันมีเชือกรองเท้าไหม จริงๆมันจะมีเชือกรองเท้านะครับนี่ เชือกรองเท้ามันจะอยู่ซ่อนอยู่ตรงอ่าลิ้นรองเท้าตรงส่วนที่ปิดไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมี มันจะมีเชือกรองเท้านะครับนี่ ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ด เบอร์เดิมเลยเบอร์ที่ผมสวมใส่นะครับ ก็เป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด นะครับ สองหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะสวมใส่ให้ดูกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ซี เอ็ม มันจะเป็น ซี เอ็ม สองหกจุดห้า นะครับ ซี เอ็ม สองหกจุดห้า นะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ อ่า ขออภัยด้วย ผมบอกผิดนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง นะครับ เป็นไซส์ สี่สิบสอง ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ที่ผมจะมาสวมใส่ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ สี่สิบสอง นะ อ่ะ ก็ใส่เลยนะครับ ก็ เริ่มใส่เลยก็แล้วกันไม่พูดมาก อ่ะ ตัวนี้ก็นี่ เป็นรองเท้าที่สวมใส่ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนี่ ด้านหน้าเท้าก็จะ เหลือ ปลายเท้านิดนึงนะครับ เหลือปลายเท้านิดนึงนะครับ แต่ upper โดยส่วนใหญ่ก็ มีน้ำหนักที่ ไม่หนักนะครับ เป็นรองเท้าที่มีเบาเลยทีเดียวนะครับ อ่า คู่นี้ขอเลือกเป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ในการรีวิวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวในไซส์ สี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ เคยเคยรีวิวอยู่สองสีนะครับ สีหนึ่งจะเป็นสีสีส้มนะครับ อีกสีหนึ่งจะเป็นสีแดงนะครับ อ่า เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ลองไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ตัวนั้นจะเป็นเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับที่รีวิว แต่ตัวนี้จะเอาเบอร์ สี่สิบสอง นะครับ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ได้เห็นกันนะครับ ก็ ขยายเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ ขยายเชือกรองเท้าออกก่อน อ้าว อ่า นะครับ อ่า ว้าว นะครับ จริงๆ ตรงนี้ข้างนี้ผมลืมใส่รูรอยเชือกรองเท้าตรงนี้ อีกคู่หนึ่งนะ มันจะมีคู่หนึ่ง แต่ผมลืมนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค ไม่ว่าผมก็แล้วกัน โอเคนะครับ อ่า อันนี้ก็สวมใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ ว้าว เมื่อใส่เบอร์ สี่สิบสอง นะครับ จะได้รู้ถึงความ อ่า ตัว upper ที่มีความ สวมใส่สบายขึ้นนะครับ สวมใส่สบายขึ้นนะครับ ด้านหน้าเท้า อ่า รองเท้าผมไซส์ สี่สิบเอ็ด นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเท้าผมไซส์ สี่สิบเอ็ด แต่รองเท้าคู่นี้ผมเอาตัว สี่สิบสอง มาใส่นะครับ ตัว สี่สิบเอ็ด จากที่ผมเคยใส่นะครับ มันจะรู้สึกแน่นๆเท้านะครับ มันจะรู้สึกแบบแน่นๆเท้าไปนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ สี่สิบสอง จะรู้สึกสบายขึ้นนะครับ สวมใส่สบายขึ้นนะครับ เนี่ย ด้านหน้า ตรงนี้มันจะเหลือนะครับ มันก็จะเสียงดังปุ๊บปุ๊บ เหลือประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับผมคิดว่ามันมันโอเคแล้วแหละ นะครับ ตรง ข้างเท้าด้านในก็ พอดีเท้าเลยนะครับ สีสวยมากนะครับ เป็นลักษณะของสี ขาวดำนะครับ นี่ สวยงาม สวยงามมากนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Phantom วี เอ็น เอ็ม นะครับ Phantom Venom นั่นเองนะครับ Upper ทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า Flyknit นะครับ จะเขียนบอกตรงนี้นี่ Flyknit นะครับ ข้างนี้น่าจะเห็นชัดนี่นะครับ Flyknit อ่า เดี๋ยวยืนให้ดู นะครับ นี่ เป็นลักษณะด้านหน้าเท้านะครับ ลายตรงนี้ก็จะออกแถบ เผลอๆไปด้านข้างนิดนึงนะครับ นี่ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะมีแถบปั่นที่มีชื่อเทคโนโลยีว่า Precision Power นะครับ นี่จะเขียนติดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของแถบปั่น แล้วก็ตัว upper ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นลักษณะของพื้นผิวแบบลายลูกกอล์ฟนะครับ อ่า ข้างเท้าด้านในนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นลักษณะของข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอกตรงนี้ Nike เป็นลักษณะของ ลวดลาย สาม ดี นะครับ เป็นลาย นูนขึ้นมานะครับ ส้นเท้ามีคำว่า เอ ซี ซี All Condition Control นะครับ ข้างเท้าด้านใน เอ้ยด้านนอกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส้นรองเท้านะครับ สีดำนะครับ มี Nike สีขาวติดอยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพื้นนะครับ พื้นนะครับ ปุ่มจะมีอยู่สิบสี่ปุ่มนะครับ ปุ่มมีอยู่สิบสี่ปุ่มนะครับ อ่านี่ นะครับ ปุ่มเป็นปุ่มของปุ่ม Chevron Stud นะครับสิบสี่ปุ่มนะครับ ปลายปุ่มจะเป็นปุ่มใสนะครับ พื้นปุ่มจะเป็นพื้นสีดำนะครับ อ่าด้านส้นจะเป็นพื้นเงานะครับ ส่วนที่เป็นสีดำตรงกลางตรงเนี้ยพวกเนี้ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ ส้นเท้าจะเป็นพื้นสีดำเงานะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าใครที่ เป็นกองกลางตัวจ่ายบอลนะครับ อ่าบอกได้เลยว่าเป็นรองเท้าที่เกาะพื้นสนามดีมากๆนะครับ เนื่องด้วย เป็นพื้นชุดพื้นที่มีปุ่มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มที่ ออกแบบมาให้ สามารถ หมุนพลิกตัวหรือว่าพุ่งไปด้านหน้าได้ทุกทิศทางนะครับ เพราะว่าปุ่มจะออกแบบมาให้กระจาย ตัวไปในทุกทิศทางเลยนะครับ ยังไงแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวแบบข้อมูลเห็นชัดๆนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับใน YouTube เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในท้ายคลิปนะครับ วันนี้เอามารีวิวสวมใส่ให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงแล้วใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สอบถามเข้ามาที่ LINE ID ด้านล่างนะครับ มุมด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอด กดถูกใจกดติดตามใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สอบถาม inbox ข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับอ่ะขออีกนิดนึง ตัวรองเท้าคู่นี้มีไซส์ สามสิบแปด ถึง สี่สิบห้า นะครับ ที่มีขายอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม เดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหนมาสวมใส่รีวิวให้ดูกันอีก ก็รอติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ ยังไงแล้วก็ขอขอขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาอยู่ ถึงปีนี้เข้าปีที่ ที่เก้าแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ไงแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ติดตามกันมาได้นานยาวนานขนาดนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ งามนะหมอเต้นขาวจ้อฟอกไปคิงบออ่ะ เออตะหมอไปหมอเงา